หัวข้อที่ห้านะครับก็คือนโยบายภาษีและเงินอุดหนุน ในหัวข้อนี้นะครับผมจะพูดถึง เงินอุดหนุนที่มีผลต่อเส้นอุปทานนะครับ ว่าตัวภาษีนั้นผมเคยอธิบายไปแล้วนิดหนึ่งแล้วนะครับดังนั้นตัวอย่างนี้จะอธิบายเส้นอุปทานที่เกี่ยวข้องกับเงินอุดหนุนนะครับจะพูดถึงนโยบาย การ รับจำนำข้าวหรือการประกันราคาข้าวของรัฐบาลแล้วกันนะครับ นี่คือแกนตั้ง นี่คือแกนนอนนะครับ P P คือราคาข้าว Q ก็คืออุปทานข้าวนะครับ กำลังจะพูดถึง เงินอุดหนุนของรัฐบาลที่มีผลกระทบต่ออุปทานข้าวก็คือ เงินอุดหนุนนั้นมีผลต่อการปลูกข้าวมากหรือปลูกข้าวน้อย ของชาวนาไทย มันมีผลกระทบยังไงนะครับ ก็ข้อมูลเดิมผมจะตั้งไว้ที่สองนะครับ ก็คือ ก่อนการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เส้นอุปทานจะอยู่ตรงนี้นะครับจากซ้ายขึ้นขวา เอส หนึ่ง ผมพูดถึง นโยบายของรัฐบาลอภิสิทธิ์นะครับ ก็คือ ในปีห้าสี่เนี่ยนะครับช่วงต้นต้นปีเนี่ยผมก็ ไปเป็นลูกเขยของชาวนานะครับก็เลยได้มีโอกาสคุยกับชาวนา เขาก็บอกว่านโยบายของนายกอภิสิทธิ์นั้นเป็นนโยบายที่ดีนะครับก็คือว่า ข้าวที่ชาวนาปลูกได้เนี่ยนะครับและจะเอาไปขายให้กับโรงสีเนี่ย รัฐบาลนั้นเขาจะมีการจ่ายเงินชดเชยให้เช่นเอาข้าวไปขายเนี่ยนะครับได้เงิน หมื่นสองพัน กับโรงสีเนี่ยนะครับ ตอนแรกที่ขายได้เงิน หมื่นสองพัน แต่ว่ารัฐบาลมีการประกันราคาข้าวว่า ราคาข้าวอยู่ที่ หมื่นห้าพัน ดังนั้นชาวนาที่เอาข้าวไปขายได้เงินจากโรงสี หมื่นสองพัน เนี่ยในอนาคตอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนเนี่ยนะครับตามที่รัฐบาลประกาศเนี่ย ชาวนาจะมีสิทธิ์ได้เงินจากรัฐบาลอีก สามพัน บาทตามที่รัฐบาลบอกว่าข้าวนั้นมีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็คือชาวนานั้นจะรู้สึกใจชื้นเลยนะครับจากนโยบายของนายกอภิสิทธิ์ที่ว่า ราคาข้าวตามที่รัฐบาลกำหนดเขาจะได้เงินตามนั้นเลยจะไม่ถูกกดขี่หรือถูกเอาเปรียบจากเจ้าของโรงสีเขาจะได้เงินเต็มๆจากที่รัฐบาลเห็นว่าเป็นราคาที่เหมาะสมดังนั้นแม้เขาจะขายโรงสี หมื่นสองพัน แต่เขาจะได้จากรัฐบาลอีก สามพัน นโยบายนี้ของนายกอภิสิทธิ์ทำให้ชาวนาไทยนั้นมีความสุขครับเพราะคาดว่าจะได้เงินเอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวได้อย่างดีขึ้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับชาวนาที่อยากจะปลูกข้าวต่อไปในอนาคตในปีถัดไปปีถัดไป ดังนั้นเมื่อชาวนามีกำลังใจเพราะได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐ ชาวนาก็จะปลูกข้าวได้มากขึ้น อุปทานข้าวหรือข้าวที่ขายในท้องตลาดก็จะมีมาก ดังนั้น ถ้านโยบายรัฐบาลอภิสิทธิ์เกิดขึ้นปริมาณข้าว ตัวนี้นะครับปริมาณข้าวในท้องตลาดเนี่ยนะครับผู้ปลูกข้าวก็จะปลูกข้าวมากขึ้นนะครับเพราะมีกำลังใจได้เงินได้ทองจริงนะครับไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบมากเกินไป ชาวนาก็จะปลูกข้าวมากขึ้นเส้นอุปทานก็จะย้ายไปทางขวา เป็น เอส สอง เป็นแบบนี้นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับชาวนาจนอยู่แล้วนะครับก็ให้นโยบายที่ดีเขาก็รู้สึกถึงความเป็นธรรมหรือได้รับความช่วยเหลือจากรัฐ คราวนี้ ผมก็ถามว่าแล้วรัฐบาลชุดนี้ล่ะ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ล่ะเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าแม้รัฐบาลยิ่งลักษณ์จะบอกว่ารับจำนำข้าวก็จริงอยู่ ข้าวที่เขาเอาไปขายเนี่ยนะครับอาจจะบอกว่า ราคาข้าวคือ หมื่นห้าพัน เช่นกัน แต่พอชาวนาเอาข้าวไปขายที่โรงสีใกล้บ้านเนี่ย โรงสีก็จะข้าวไปและไปขูดข้าวของชาวนาเนี่ยให้เสีย แล้วก็มาบอกกับชาวนาว่าข้าวคุณเนี่ยไม่มีคุณภาพแห้งเกินไปชื้นเกินไปนะดังนั้นเราจะรับซื้อในราคา หมื่นสองพัน จริงๆข้าวของชาวนาดีอยู่นะครับแต่ว่าโรงสีนั้นไปทำให้เสียก่อนแล้วก็มาบอกว่าข้าวมันไม่ดี ชาวนาเป็นยังไงครับชาวนาก็จะรู้สึกว่า แม้รัฐบาลจะบอกว่ารับจำนำราคาข้าวแต่ยังไงก็ตามก็ยังขายได้ในราคาที่ถูกเหมือนเดิมสุดท้ายคนที่เสียผลประโยชน์ก็คือชาวนาแม้จะบอกว่าออกนโยบายมาเพื่อชาวนาแต่สุดท้ายแล้วคนที่ได้ประโยชน์จริงๆก็คือโรงสีที่จะเอาเปรียบชาวนาต่อไป นะครับดังนั้นนโยบายของยิ่งลักษณ์ เงินอุดหนุนแม้จะบอกว่าช่วยก็จริงอยู่แต่ไม่ได้ทำให้ชาวนานั้น มีกำลังใจในการปลูกข้าวและขายเลยเพราะว่าก็ได้เงินต่ำนะครับดังนั้นทำไงครับเมื่อเขาไม่มีกำลังใจในการปลูกข้าวรุ่นลูกก็ไม่อยากจะเป็นชาวนาและแม้พ่อแม่จะให้ที่ดินไปทำนารุ่นลูกก็บอกว่าขายข้าวจะต้องมามีปัญหาเกี่ยวกับน้ำแห้งน้ำมากฤดูกาลไม่ดี ทำให้ข้าวได้ผลน้อย ลูกก็ไม่อยากปลูกข้าวแล้วแม้มีที่นาลูกก็ขายที่นาแล้วก็ ไปร่ำเรียนไปนะครับประเทศไทยก็อาจจะไม่มีคนปลูกข้าวแล้วก็ได้นะครับเพราะว่า เงินสนับสนุนหรือเงินอุดหนุนของรัฐบาลนั้นไม่ได้เกื้อหนุนให้ชาวนานั้นมีเงินพอที่จะใช้จ่ายในชีวิตของการเป็นชาวนาได้ เมื่อคนปลูกข้าวน้อยลงหรือคนหมดกำลังใจที่จะปลูกข้าวอุปทานข้าว ก็จะลดลงจากสองก็มาที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ส่วนราคาข้าวที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดก็ยังคงราคาเดิมนะครับที่สองอยู่ เราจะเห็นว่าเราตั้งราคาให้คงที่ไว้อยู่ที่สองนะครับและเงินอุดหนุนนั้นมีผลกระทบต่ออุปทานข้าวก็คือมีผลกระทบต่อกำลังใจของชาวนานั่นเองนะครับถ้าเกิดช่วยเหลือชาวนาชาวนาก็จะมีกำลังใจ ให้อุปทานข้าวมากขึ้นมาที่ เอส สอง แต่ถ้าเกิดได้รับนโยบายมาแต่ไม่มีผล ที่ได้รับประโยชน์จริงๆจากชาวนาชาวนาก็อาจจะหมดกำลังใจก็อาจจะ ลดการปลูกข้าวลงมาอยู่ที่หนึ่งนะครับก็มาอยู่ที่เส้น เอส สาม นะครับนี่ก็คือตัวอย่างนะครับที่ผมเอามาอธิบายให้ฟังนะครับว่าเงินอุดหนุนนั้นก็มีผลต่ออุปทานข้าวด้วย ผมได้มีคำถามนะครับ ก็ถามกับชาวนา ในจังหวัดนั้นนะครับว่าแล้วตกลงในการเลือกสส ในครั้งต่อไปคุณจะเลือกพรรคไหนระหว่างประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยนะครับ เขาให้คำตอบว่าก็ยังคงเลือกพรรคเพื่อไทยอยู่นะครับ เพราะว่า นักการเมืองท้องถิ่นสส ในท้องถิ่นนั้นนะครับ ก็เป็นพรรคเพื่อไทย เป็นญาติพี่น้องเป็นเครือญาติ ซึ่งปลูกฝังกันมานานดูแลกันเกื้อหนุนกันมานาน แม้เพื่อไทยจะไม่ได้ให้ประโยชน์เท่าประชาธิปัตย์แต่สุดท้ายในการเลือก อันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องการซื้อเสียงนะครับ ก็เอาไว้อีกเรื่องหนึ่ง สุดท้ายในการเลือกพรรคเพื่อไทยก็ยังคงจะได้อยู่ แม้นโยบายไม่ได้ทำให้ประชาชนลืมตาอ้าปากได้ เหตุผลก็คือมันเป็นวัฒนธรรมของท้องถิ่นไปแล้วนะครับ ว่าจะต้องเลือกพรรคเพื่อไทย เพราะคนที่อยู่ท้องถิ่นนั้นเป็นคนเพื่อไทยเท่านั้นนะครับ คราวนี้อะไรบ้างที่จะมาแก้ปัญหา ใน ปัญหาตรงนี้นะครับ ว่าชาวนาก็ยังเลือกคนที่ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองอยู่สิ่งเดียวนะครับที่จะมาแก้ปัญหาได้ก็คือการศึกษาครับ คนในท้องถิ่นจะต้องมีการศึกษามากขึ้นนะครับ รัฐบาลจะต้อง กระจายการศึกษาไปให้กับคนท้องถิ่น เมื่อคนมีการศึกษาแล้วคนก็จะมีความคิดที่เป็นระบบและตัดสินใจในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับ